สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้ก็เจอวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นยี่กอฮงนะฮะรุ่นบ่วงสื่อเฮงนะฮะเฮงหมื่นเรื่องนะฮะโค้ดเป็นราหูตอกอยู่ตรงนี้นะครับผม จะ ปลุกเสกโดยท่านขุนพันธ์นะฮะเป็นเจ้าพิธีเมื่อปี 2541 นะฮะเหรียญนี้เป็นกระไหล่ทองนะครับผม ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งการพนันและโชคลาภนะฮะเป็นบุคคลที่มีชีวิตอยู่จริงใน อดีตของเรานะครับ พอดีเหรียญเนี้ยผมเอาไปใส่ตลับไว้นะฮะแล้วก็ไม่ได้ใช้นะยังไม่ผ่านการใช้นะครับวันนี้ก็เลยเนี่ยฮะเพิ่งมาแกะตลับแล้วก็อยากจะออกมาถ่ายเก็บแล้วเดี๋ยวจะ เอาใส่ตลับไปเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยเอามาถ่ายเก็บไว้ก่อนนะครับจะได้แบ่งปันให้เพื่อนๆชมกันนะครับผม เหรียญนี้ได้มานานมากนะครับหลายสิบปีละน่าจะเกือบ20ปีแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ใส่ตลับแล้วก็ลืมไปเลยนะครับพอดีวันก่อนไปรื้อเจอถุงต่างๆแล้วก็เจออยู่หลายอย่างนะครับรวมทั้งเหรียญนี้ด้วยนะฮะ เนี่ยฮะยี่กอฮงเนี่ย ท่านก็เป็นเทพเจ้าแห่งการพนันนะ ท่านมีนามภาษาจีนนะครับว่า เดี๋ยวนะฮะให้ดูเหรียญนิดนึงเนี่ยเป็นกระไหล่แล้วก็จะมีตอกโค้ดตรงนี้นะครับเป็น มีโค้ดหนึ่งก็มี2โค้ดตรงนี้ก็มีนะครับเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับผม ท่านมีนามว่า ตี้หยงแซ่แต้นะครับ บรรดาศักดิ์ท่านเนี่ยก็จะ เป็นรองหัวหมื่นพระอนุวัตรราชนิยมนะฮะนายอากรบ่อนเบี้ยนะครับ ในสมัยสมเด็จ ในหลวงรัชกาลที่6นะครับท่านเกิดเมื่อปี 2300 นะครับขอโทษนะเมื่อ 2394 นะครับ แล้วก็ท่านเนี่ยกลับมาที่ตอนนั้นยังเป็นสยามอยู่นะฮะประเทศไทยนะเมื่ออายุ 16 ปีนะฮะต่อมาท่านก็ทำโรงสีนะฮะ ชื่อเคียมหัวนะฮะ นำเข้าและส่งออกจนมีฐานะดีมากนะฮะแล้วก็ท่านก็เลยตั้งโรงหวยขึ้นที่3ยอดนะครับ แล้วก็ทำ กิจการมาเรื่อยๆนะครับแล้วในตอนนั้นนะท่านยังเป็นแกนนำก่อตั้งมูลนิธิปอเต็กตึงนะฮะซึ่งอยู่ตรงข้ามกับสน.พระพาชัยนะครับและท่านก็ยังได้อัญเชิญเทพเจ้าไต้ฮงกงมาจากจีนด้วยนะครับผม ท่านก็เป็นบุคคลที่มีคุณประโยชน์กับประเทศมากๆนะครับในยุคนั้นนะครับก็คือ มีทั้งการเก็บภาษีต่างๆให้ กับประเทศนะฮะแล้วก็สร้าง สาธารณกุศลเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเหรียญโอ้โหสะท้อนแสงมากนะครับลองวางแล้วกันนะครับผมอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เนี่ยนะครับ ลองดูนะครับเพื่อนๆด้านหน้าก็จะเป็นรูปท่านแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็เป็นหูเจาะนะครับ ใส่ชุดเหมือนกับสมัยเหมือนแมนจูเปล่าครับผมไม่แน่ใจนะฮะสมัยเมืองจีนนะฮะแล้วก็มีตัวอักษรอยู่ข้างล่าง3คำเนี่ยนะฮะ อ่านไม่ออกนะฮะ แล้วก็มีโค้ดพระราหูตอกอยู่ตรงนี้นะครับ1โค้ดนะบางทีก็มี2โค้ดนะครับเท่าที่ผมเคยเห็นนะ นี่ฮะก็เป็น ดูนะครับนี่นะครับวางพื้นแล้วกันนะครับวันนี้เพราะว่า ถือแล้วรู้สึกว่าแสงจะสะท้อนมากนะครับ เนี่ยนะฮะ ตรงนี้เป็นอารมณ์เหมือนไม้ไผ่ล้อมแล้วก็มีเนี่ยนะฮะเป็นบ้องไผ่ป้องไผ่นะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราลองมาไล่ดู ทีละส่วนกันแล้วกันนะฮะเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะผมจะวางพื้นแล้วไล่ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อน ดูไปนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตรงพระราหูเนี่ยเราซูมได้ไหมนะ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้กล้องนะครับก็เลย แล้วมันวันนี้แสงสะท้อนด้วยนะลำบากนิดนึงไม่เป็นไรครับดูออกจากตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เนี่ยนะฮะเป็นพระราหูตอกนะฮะเดี๋ยวจะนูนไปถึงด้านหลังเลยนะครับ เนี่ยนะฮะเม็ดตาต่างๆคมชัดหมดนะฮะเห็นไหมฮะ เล็กๆนี่ก็ละเอียดนะครับ เส้นผมหนวดเครานะฮะ เม็ดต่างๆตามเสื้อผ้านะครับ เนี่ยฮะแล้วก็มีตรงนี้นะ ผมไม่แน่ใจว่าเขียนว่าอะไรนะฮะอาจจะเป็นชื่อรุ่นหรือชื่อท่านก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวลองจะไปถามเพื่อนที่รู้ภาษาจีนอีกทีนะครับตอนนี้รีบถ่ายก่อนก็เลยยังไม่ได้มีข้อมูลนะครับ เนี่ยนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับเพื่อนๆ ท่านเป็นคนทำแบบเหมือนกับเขาเรียกจับยีกีมั้งครับสมัยโบราณนะฮะก็เลยเป็นหวยกอขออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตรงห่วงก่อนครับเห็นไหมฮะตรงนี้ก็จะเจาะทะลุด้านหลังมานะครับ เนี่ยนะเป็นขอบนะฮะ แล้วก็มีภาษาจีน3ตัวเหมือนเดิมนะครับอยู่ตรงกลางเนาะ เนี่ยนะฮะแล้วก็กอขอนะฮะหวยกอขอนะฮะสมัยก่อนเนาะ นะฮะยังไม่ได้ใช้เลยนะฮะเหรียญนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับในความเป็นกระไหลนะครับผ่านมาก็20กว่าปีนะฮะ25ปีนะครับจากการสร้างเมื่อปี 2541 ปลุกเสกโดยท่านขุนพันธ์นะครับ เนี่ยด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะราหูตรงนี้นะครับเขาตอกนะฮะ พอตอกปุ๊บเนี่ย นี่นะฮะเพื่อนดูตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะ เนื้อโลหะก็เลยนูนตรงนี้เลยนะครับ เหมือนเป็นแรงตอกนะครับทำให้ เนี่ยนะฮะตรงเนี้ย นูนขึ้นมานะครับด้านหน้าก็เป็นแอ่งลงมาแล้วก็มานูนด้านหลังนะครับเพราะใช้แรงตอกนะครับ คือปั๊มเหรียญเสร็จแล้วมาตอกโค้ดที่หลังนะครับ ก็เลยเกิดอาการนี้ขึ้นนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีโอกาสเจอก็น่าใช้นะครับ น่าจะเน้นเรื่องโชคลาภการพนันอะไรอย่างเงี้ยนะครับการเสี่ยงโชคนะครับ น่าจะดีเนี่ยเห็นไหมตอกบุ๋มไปเลยนะครับโค้ดนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญยี่กอฮงนะฮะรุ่นบ่วงสื่อเฮงปี 2541 ที่เสกโดยท่านขุนพันธ์นะฮะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆวันนี้ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ